พี่น้องที่เคารพครับ วันนี้เราอยู่กันที่วงเวียนใหญ่ ลานพระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช แต่เรายังมีการถ่ายทอดสด ไปถึงพี่น้องประชาชนคนไทย อีก60กว่าล้านคนทั่วประเทศ และยังผ่าน อินเทอร์เน็ตไปถึงคนไทยทั่วทุกมุมโลกอีกด้วย เราต้องขอเสียงพวกเราทักทายคนไทยทั่วประเทศหน่อยครับ เรามาอยู่กันที่นี่วันนี้ เพื่อมาบอกกับคนไทยสังคมไทย และคนที่อยู่ดูไบให้รู้ว่ามวลชนตื่นแล้ว ใครที่คิดจะยึดบ้านยึดเมืองไปเป็นของตัวของพรรคพวก ด้วยความคิดที่ชั่วร้าย คนไทยจะไม่ยอมอีกต่อไปแล้ว เราเดินหน้าผ่าความจริงวันนี้ เป็นเหตุการณ์ต่อเนื่องจากการจัดเวทีผ่าความจริงที่ลานคนเมือง ต่อเนื่องจากเวทีประชาชน อีก6จังหวัดที่เราจัดไปแล้ว ผมดีใจ และยินดีที่จะบอกกับพี่น้องว่า ทุกเวทีที่เราไป รวมถึงลานคนเมืองและที่นี่ เราได้หลอมดวงใจเป็นดวงใจกันแล้วพี่น้องครับ มีคนถามว่าที่ทำน่ะสีอะไร อีกฝ่ายหนึ่งก็ใส่เสื้อสีแดง ฝ่ายอื่นก็มีหลายสีแต่ผมบอกกับทุกคนว่าที่อยู่ตรงนี้เรามีสีเดียวในหัวใจคือสีไตรรงค์ของธงชาติไทย เราเพียงแต่บอกว่า เกือบ10 ปีมานี้ เมืองไทยของเราตกอยู่ภายใต้ความหวาดกลัว มีคนบางคน มีอำนาจขึ้นปกครองประเทศ ใช้ความหวาดกลัวใช้ความกลัวมาครอบงำมาข่มขู่เราตลอดเกือบ10 ปีที่ผ่านมา เขามีมวลชนของเขา เวลาพูดถึงเรื่อง การเมืองภาคประชาชน มีแต่มวลชนของเขาฝั่งเดียว ที่พูดว่าเขาคือประชาชนคนไทย อยากได้อะไรก็พูดอยากได้อะไรก็ไปขู่อยากได้อะไรก็ไปใช้อำนาจอยากได้อะไรก็ไปบีบบังคับ คนดีๆของเรา มีคนข้างล่างบอกว่าบางทีมันอยากได้อะไรมันก็ไปเผาครับ มันทำให้คนดีๆจำนวนมากที่อยู่ในเมืองไทยอึดอัดใจ ลึกๆในใจอยากพูด แต่ไม่แน่ใจหลายปีที่ผ่านมาไม่แน่ใจว่าใครมันคิดเหมือนเราหรือเปล่า ดูทีวีแล้วชอกช้ำใจ วันดีคืนดีไอ้คางคกโผล่มา เรานั่งดูอยู่กับบ้าน มันด่าเราฉอดฉอดกระทบคนโน้นกระทบคนนี้กระทบศาลกระทบสถาบัน เรานั่งดูขบเคี้ยวเคี้ยวฟัน ทำได้ดีที่สุดคือกูเปลี่ยนช่อง พอเปลี่ยนช่องเสร็จกูเจอมึงอีก สุดท้ายทำอะไรไม่ได้ก็ปิดทีวี ปิดแล้วพอไม่รับรู้อะไรอึดอัดเปิดอีก คราวนี้ทนไม่ไหวนั่งเถียงกับจอทีวีเลย เถียงคนเดียวไม่มันชวนลูกชวนหลานพ่อแม่ปู่ย่าตายายนั่งเถียงมันหน้าจอนั่นแหละ แต่พอออกนอกบ้าน เราไม่แน่ใจคนอื่นคิดเหมือนเราหรือเปล่า บางทีขึ้นแท็กซี่ เจอแท็กซี่ดีพูดจากันถูกคอสบายใจ แต่เจอแท็กซี่ไอ้พวกโน้น ขึ้นมาก็ด่าคนนั้นด่าคนนี้ เราก็ต้องเก็บกดไว้ในใจไม่กล้าเถียงกลัวมันจอดรถกลางทางด่วนแล้วไล่เราลง แต่บัดนี้มันถึงเวลาเลยครับพี่น้อง มันมีภาษิตข้อหนึ่งบอกว่า คนชั่วจะได้รับชัยชนะ ถ้าคนดีอยู่เฉยและนิ่งดูได้ คนชั่วจะได้ชัยชนะ ถ้าคนดีอยู่เฉยและนิ่งดูได้ ผมจะบอกกับพี่น้องครับ ว่าถ้าเราเฉยกันอยู่อย่างนี้ แล้วคิดกันอยู่คนเดียวในบ้านออกนอกบ้านไม่กล้าพูดกับใคร คนชั่วจะได้ใจ แล้วมันอยากได้อะไรมันก็จะบังคับเอาแต่ต่อไปนี้สิ่งที่ผมจะบอกกับพี่น้องก็คือว่าคนดีอยู่เฉยไม่ได้แล้วครับพี่น้อง เหตุการณ์อาทิตย์ที่แล้วหน้าสภา สภาที่ทำตัวเหมือนสภาทาสทักษิณ ตั้งใจจะหักเอากฎหมายปรองดองเข้าสภา เตรียมการไว้เสร็จเนื้อแท้คือล้างผิดคืนเงินให้คนโกง แต่ที่เขาทำไม่ได้เพราะคนดีทั่วประเทศลุกขึ้นคนดีส่วนหนึ่งไปอยู่หน้าสภาแล้วปิดสภาเขาทนแรงกดดันไม่ได้ต้องถอยพี่น้องครับ นี่คือสัญลักษณ์ของการลุกขึ้นสู้ของพี่น้อง ที่ผมจะบอกกับพี่น้องก็คือว่า10 ปีที่ผ่านมา การครอบงำของเขาทำได้ผ่านกระบวนการทางการครอบงำทางความคิด ต่อไปนี้ เราต้องตั้งหลักลุกขึ้นสู้ครับ เขาครอบงำทางความคิดผ่านอะไรบ้างพี่น้องครับ เขามี5ส่วนหลักๆที่ครอบงำความคิดประชาชน หนึ่งเขามีพรรคการเมือง พรรคนั้นคือพรรคเพื่อไทย ที่ผมกล้าพูดเลยว่า แต่ละคนที่ทำงานแทบคิดอะไรไม่เป็นรอนายมันสั่งอย่างเดียว เคยไหมนั่นน่ะ ชาวไร่ชาวนาเดือดร้อน คนเดือดร้อนเรื่องเงินน้ำท่วมที่ปทุม ไม่สนใจเอาแต่ประท้วงเวลาประชาธิปัตย์พูดในสภา ไอ้จ่าคนหนึ่งอ่ะ ไอ้นี่ไม่ได้ว่าตำรวจตำรวจดีๆก็เยอะ เป็นสสสุรินทร์สุรินทร์มีปัญหาชาวนาไม่เคยอภิปรายในสภาเอาแต่ประท้วงอภิสิทธิ์ ไม่เคยมีครั้งไหนครับ ที่เสียงข้างมากทำตัวครอบงำสภาไปหมด ประธานรัฐสภาตามรัฐธรรมนูญต้องเป็นกลาง แต่นี่ประธานรัฐสภา นอกจากไม่เป็นกลาง ไม่ใช่แค่เอียงพี่น้องมันนอนไปฝั่งรัฐบาลเลย ไม่เคยมีครั้งไหนผมเป็นสส17 ปีสสฝ่ายค้านจะพูดตัดเสียงอภิสิทธิ์จะพูดตัดไมค์ มีใครเห็นเป็นอื่นไหม ไม่มีใช่ไหมก็ยกมือกันเต็มไปหมดจนเราต้องยืนสุดท้ายเราเลยต้องไปอยู่ใกล้ๆประธาน นี่คือเขาใช้เสียงข้างมากครอบงำสภาผู้แทน อยากได้อะไรก็บอกว่าเสียงข้างมากโหวตเอา สองพี่น้องครับเขามีรัฐบาลเป็นของเขาเอง รัฐบาลเขาแทนที่จะทำงานเพื่อพี่น้องประชาชนแก้ไขปัญหาปากท้อง ทำอะไรครับแต่ละวันส่งร่างรัฐธรรมนูญเข้ามาผลักดันการแก้ไขกฎหมายล้างผิดคนโกง พอไปถามนายก ซึ่งต้องรับผิดชอบปกครองประเทศนายกบอกหนูไม่รู้ ผู้สื่อข่าวถามกฎหมายปรองดองนะอ่านมั่งไหมนายกบอกยังไม่อ่าน แล้วทำทุกอย่างตามที่เขาจัดการเตรียมกันมาเสร็จสรรพวันนี้พยายามลอยตัวพอถามกฎหมายปรองดองบอกเป็นเรื่องสภา พอถามเรื่องศาลรัฐธรรมนูญตัดสินบอกเป็นเรื่องศาลแล้วเรื่องไหนที่เป็นเรื่องของประเทศที่นายกรับผิดชอบทำไมไม่มารับผิดชอบบ้าง แล้วมติรัฐบาลออกมาแต่ละเรื่องตามเขาหมด วันดีคืนดีปลุกระดมมวลชนมาต่อสู้เพื่อตัวเองในกรุงเทพคิดล้มล้างรัฐบาลอภิสิทธิ์ เอาคนเฒ่าคนแก่คนไม่รู้เรื่องอิโหนอิเหน่มาตาย พอตายเสร็จตัวเองประกาศบอกว่าจะช่วย ทักษิณออกมาประกาศบอกว่าถ้าตายให้ล้านหนึ่ง ปรากฏพอเป็นรัฐบาลโดนคนออกมาขู่ว่าต้อง10 ล้านสุดท้ายควักเงินจ่าย7.5 ล้านแต่ไม่ใช่เงินทักษิณเงินของเรา นี่คือรัฐบาลที่ส่งมาทำงานแล้วก็ครอบงำความคิดประชาชนไปหมดว่าคนอยากได้นั่นได้นี่ทั้งที่เราไม่เห็นด้วย อันที่สามที่เขาครอบงำเราพี่น้องครับเขามีมวลชนคนเสื้อแดง อันนี้ต้องพูดให้ชัด มวลชนเสื้อแดงเดี๋ยวนี้ก็แยกเป็นหลายส่วน เมื่อก่อนหลายคน ที่โดนเขาติดอาวุธความคิดจัดฝึกอบรมพูดจากรอกหูทุกวันไปช่วยทักษิณ วันนี้มวลชนเสื้อแดงบางส่วนตาสว่างแล้วเชื่อไม่เชื่อไปดูปทุมธานีครับ เสียดายเขตเชียงใหม่ ตาสว่างยังไม่ครบเพราะถ้าครบเพื่อไทยต้องตกที่นั่น แต่เขามีวิธีการ ในการปลุกระดมมวลชนของเขาน่ากลัวพี่น้องครับ เขามีมวลชนจัดตั้งของเขาและพยายามใส่ความเท็จบิดเบือนเอาความจริงไปตัดต่อพันธุกรรมพยายามหว่านล้อม ให้คนที่เขาไปครอบงำทางความคิดนี่เชื่อเขาและช่วยเขา เขาพยายามทำให้เห็นว่าทักษิณถูกแกล้งอย่างนั้นอย่างนี้ เป็นไปได้ยังไงครับ คุณยายอายุ 80-90 ร้องไห้สงสารทักษิณ ทั้งที่ทักษิณ มีเงินเป็นแสนแสนล้าน แต่คนร้องไห้นะที่นามีอยู่นิดเดียวร้องไห้สงสารคนรวย แต่ก็เอาความเท็จบนความจริงไป ครอบงำคนเหล่านั้น พี่น้องเห็นไหมครับ รัฐบาลพรรคประชาธิปัตย์ทำงานดีๆปี 52 53 ปลุกระดมมวลชนออกมาบอกต่อสู้เพื่อประชาธิปไตย มวลชนออกมาคนเฒ่าคนแก่ลูกเล็กเด็กแดงมานอนกลางดินกินกลางทรายเต็มถนนสู้เพื่อทักษิณแต่ลูกทักษิณแต่งตัวสวยแต่งตัวหล่อช้อปปิ้งเมืองนอก แล้วมวลชนของเขาก็ถูกปลุกระดมไปกดดันคนนั้นคนนี้พี่น้องเห็นไหมครับ ล่าสุดเวลาไม่เห็นด้วยกับใครเอามวลชนเสื้อแดงไปกดดัน แล้วพูดจาให้ท้ายกันเอาง่ายๆก่อนกรณีดาราตั๊กบงกช โพสต์เฟซบุ๊กไม่เห็นด้วยกับเขากรณีคดีอากง ก็เป็นคนธรรมดาคนหนึ่ง เอาเสื้อแดงไปขับไล่เขาทำมาหากินไม่ได้ถึงกองถ่าย ในคลิปโทรทัศน์เห็นชัดกดตรงกดแต่ไล่กัน พอเรื่องมาถึงรองนายกบอกว่าแค่สีสันกระเซ้านี่เหรอกระเซ้าไอ้เหลิม แต่เขาทำให้คนกลัว พี่น้องเห็นไหมครับ วันคดียุบพรรคประชาธิปัตย์เรื่องอยู่ที่กกต.มันขนคนไปนำโดยไอ้อมฮอนไอ้อลิสมันพงเรืองรองเนี่ย ไปกดดันกกต.ไปเผาโลงหน้ากกต.บีบบังคับให้กกต.จะต้องยื่นยุบพรรคประชาธิปัตย์ วันดีคืนดีไปล้อมศาลเที่ยวนี้เหิมเกริมหนักพี่น้องครับ ศาลรัฐธรรมนูญใช้อำนาจตามรัฐธรรมนูญวินิจฉัยคำร้องของคน5 คน ไปร้องว่าร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญน่ะมีแนวว่าจะล้มล้างอำนาจการปกครองในระบอบประชาธิปไตย ซึ่งเป็นบทบัญญัติตามรัฐธรรมนูญเป็นการป้องกันการล้มล้างรัฐธรรมนูญไว้ก่อน พวกเขาซึ่งมีเจตนาอยู่แล้วว่าจะล้มล้างรัฐธรรมนูญไม่พอใจ ออกมาด่าศาลรัฐธรรมนูญกันใหญ่ แต่วิธีการด่าเที่ยวนี้หยาบคายกักขระและเลวร้ายที่สุดพี่น้องครับ คุณจะเชื่อศาลไม่เชื่อศาล คุณมีสิทธิวิจารณ์โดยหลักวิชาการได้ แต่มีแกนนำเสื้อแดงคนหนึ่ง ออกมาขู่ศาลรัฐธรรมนูญ ถึงขั้นขึ้นเวทีแจกเบอร์โทรศัพท์ เบอร์บ้านเบอร์ลูกเบอร์เมียของตุลาการทุกคน พฤติกรรมอย่างนี้รับได้ไหมครับพี่น้อง มันพูดถึงขนาดบอกว่าตุลาการคนนี้ชื่อนี้บ้านอยู่นี้เบอร์นี้ โทรไปเลยนี่เบอร์ลูกสาวของมัน ลูกของใครใครก็รักลูกเราเรารักไหมครับพี่น้อง แต่มันทำอย่างนี้คือการข่มขู่ตุลาการ และคนที่พูดคนนี้เป็นแกนนำเสื้อแดง มีคดีก่อการร้ายติดตัว แล้วศาลให้ประกันโดยมีเงื่อนไข แล้วไปพูดปลุกระดมอย่างนี้ ไอ้คนที่พูดคนนี้พี่น้องครับชื่อไอ้เจ๋งดอกจิก ผมฝากเสียงนี้ไปถึงธาริต อธิบดี DSI ถ้าคุณยังมีความรักชาติรักประชาชนรักประเทศไทย ทำเรื่องถอนประกันให้เจ๋งซะ จตุพรก็ประกันโดยมีเงื่อนไขแล้วไปปลุกระดมให้มีการยุบศาลรัฐธรรมนูญรวมทั้งณัฐวุฒิใสยเกื้อถ้าประกันโดยมีเงื่อนไขอธิบดี DSI กล้าหน่อย ไม่ใช่เอาแต่คนบริจาคน้ำท่วมพรรคมาสอบสวน แต่พี่น้องที่เคารพครับมวลชนเสื้อแดงที่กดดัน เราถึงจะต้อง ลุกขึ้นสู้แล้วให้กำลังใจคนที่ทำดีเพื่อบ้านเมือง ถ้าวันนี้ เราเห็นว่าตุลาการรัฐธรรมนูญทำถูกต้องแล้วให้กำลังใจตุลาการรัฐธรรมนูญหน่อยครับ ยาวๆเลยครับพี่น้อง ขอบคุณมากครับผมว่าเสียงนี้ ถ้าไปถึงบุคคลหรือองค์กรใดที่ทำเพื่อชาติคุณทำต่อไปเพราะคุณคือคนดีและทำเพื่อชาติ แต่พี่น้องที่เคารพครับนอกจากมวลชนแล้ว วิธีการที่ระบอบทักษิณครอบงำเราเขายังมีนักวิชาการ เปลือกนอกเป็นนักวิชาการพูดจานุ่มนวลมีหลักมีเกณฑ์เรียบร้อย แต่ทำทุกอย่างตามที่กระบวนการและระบอบทักษิณสั่ง จำได้ไหมครับไอ้พวกเคลื่อนไหวล้มกฎหมายอาญามาตรา 112 ซึ่งมีไว้พิทักษ์และเทิดทูนสถาบัน ออกมาพูดจาดีแต่เนื้อในเป็นอย่างนั้น ผมถือโอกาสนี้ครับร้องเรียนไปถึงนักวิชาการคนอื่นว่าถึงเวลาที่นักวิชาการทางกฎหมายต้องออกมาช่วยประเทศแล้วครับ อย่าปล่อยให้นักวิชาการใส่เสื้อแดงออกมาด่าศาลรัฐธรรมนูญเป็นไปได้ยังไงเป็นนักกฎหมายออกมาเรียกร้องคนบอกว่าอย่าเชื่อศาลอย่าทำตามกฎหมายคุณจบมาได้ยังไง พี่น้องครับ อันสุดท้ายที่เขาครอบงำแล้วเราต้องช่วยกันในการบอกกับพี่น้องประชาชนว่าต้องสู้ด้วยความจริงคือเขาใช้สื่อมวลชนบางส่วนของเขาครอบงำ เขามีวิทยุชนเป็นของตัวเองมีโทรทัศน์ดาวเทียมของเขา เขาก็ทำหน้าที่ปลุกระดม แต่ที่น่ากลัวพี่น้องครับเราต้องช่วยกันตรวจสอบสอดส่อง บางทีมีสื่อมวลชนบางส่วน ออกมาเขียนแล้วทำให้คนสับสน มีรายการโทรทัศน์บางรายการ ที่เราคาดหวังว่าต้องเสนอข่าวตรงไปตรงมาครบถ้วนรอบด้าน แต่เวลาเสนอข่าวไม่ครบถ้วนไม่รอบด้าน ยกตัวอย่างเช่นตอนเราเป็นรัฐบาลอภิสิทธิ์พูดเสร็จเขาบอกเป็นนายกต้องเปิดเสียงฝ่ายค้านด้วยเปิดเสียงจตุพรเปิดเสียงณัฐวุฒิ บอกว่าเพื่อความเป็นธรรม วันนี้พอเปลี่ยนรัฐบาลเพื่อไทยมาเอาเสียงรัฐบาลออกเสร็จพอถึงฝ่ายค้านบอกว่าอภิสิทธิ์พูดว่าแล้วไม่เปิดเสียงตัวเองพากหมดเลยพากเสร็จตัดชึบโฆษณาเลยครับ ประชาชนชุมนุมกันอยู่ที่หน้ารัฐสภาต่อต้านกฎหมายล้างโกงเป็นไปได้ยังไงครับ ฟรีทีวีแทบไม่มีการเสนอการเคลื่อนไหวประชาชนเลยไปอยู่ไหนครับ ของแบบนี้มันต้องช่วยกัน หนังสือพิมพ์บางฉบับพี่น้องครับอ่านดูปุ๊บรู้ปั๊บเลย เนื้อหาบางอันออกมาวิจารณ์ฝ่ายค้านชัดเจนแล้วช่วยรัฐบาลชัด ถ้าฉบับไหนรายการทีวีช่องไหนเป็นธรรมเราสนับสนุน แต่ถ้ารายการไหนไม่เป็นธรรมลำเอียงเอียงข้างหนังสือพิมพ์เขียนไม่ดีถ้าเป็นรายการโทรทัศน์อย่าช้าพี่น้องครับหยิบโทรศัพท์ขึ้นมากด SMS ไปเลย เริ่มตั้งแต่วันพรุ่งนี้วันจันทร์กดตั้งแต่เช้าเลยเอารายการสรยุทธ์นี่แหละ กดไปบอกเลยว่าเราต้องต่อต้านกฎหมาย ล้างผิดคนโกงแล้วดูซิว่าจะลงไหมกดเต็มที่ SMS ไม่ต้องห่วงเรื่องค่าใช้จ่ายจ่ายเอง หนังสือพิมพ์ฉบับไหนอ่านแล้วไม่เป็นกลางวิธีการง่ายที่สุดครับเลิกอ่านฉบับนั้นเลย เราต้องประกาศว่าต่อไปนี้คนไทยลุกขึ้นสู้แล้วเราไม่กลัวแล้วพี่น้องครับ ทั้งหมดนี้คือการนำไปสู่จุดของการลุกขึ้นสู้ วันนี้สถานการณ์ยกระดับแล้วระบอบทักษิณเดินหน้าเต็มตัว นายใหญ่เขากดปุ่มสั่งแล้ว ใครก็ตามอยู่หน้าเวทีและอยู่บ้านเตรียมพร้อมไหมครับ วันนี้ชาติบ้านเมืองเรียกร้องเราแล้วจำไว้เลยครับคนชั่วจะได้ชัยชนะถ้าคนดีอยู่เฉยและนิ่งดูดาย ต่อไปนี้3คำจะไม่แม่นครับเดินหน้าต่อ1รู้ให้ทัน ติดตามข่าวทุกวัน2ตามให้ติดตามข่าวให้ใกล้ชิดจับกลุ่มแบ่งปันพูดคุยแชร์กันใน Facebook ใน Twitter ให้รู้ทั่วกันว่าเกิดอะไรขึ้นและ3รู้ให้ทันตามให้ติดสุดท้ายอย่าคิดอยู่เฉย ถ้ามีการเรียกร้องพี่น้องประชาชนออกมาใช้สิทธิตามรัฐธรรมนูญในกรอบของกฎหมายพร้อมไหมครับ และผมจะบอกกับพี่น้องครับว่าทั้งหมดที่ผมพูดมานี้เพื่อบอกกับพี่น้องว่าสถานการณ์ไม่รอเราครับเขารอจังหวะตลอดเวลาในการจะล้มระบบนิติรัฐนิติธรรมแล้วอีกหลายคนจะขึ้นมาพูดจากับพี่น้อง ผมถือโอกาสนี้ขอบคุณพี่น้องอีกครั้งหนึ่งครับพลังของท่านทุกคนจะปกป้องประเทศของเรา สู้ครับพี่น้องครับ
สาธิตวงศ์หนองเตยครับ
รวยทันตามให้ติดอย่าคิดอยู่เฉยพี่น้องครับ นี่คำขวัญสาธิตวงหนองเตยพี่น้อง